ซ่อมหลุมถนนหลุมนี้ ด้วยขนมเค้ก หลังจากที่เราทำคลิปไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับ มาม่าซ่อมหลุมถนนกับขนมปังซ่อมฟุตบาทนี่นะครับ อันนี้เป็นถนนแห่งหนึ่งไม่บอกว่าที่ไหน ก็จะมีหลุมเยอะหน่อย มีหลุมขรุขระนะ ซึ่งอันตรายมากนะทุกคน ถ้ามอเตอร์ไซค์ขี่มาไม่เห็นเงี้ย <laughs> โป้งล่างเลยนะ วันนี้ครับดมทีมเวิร์กรีวาย เราจะกลับมาซ่อมหลุมถนนหลุมนี้ ด้วยขนมเค้ก เราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญมาด้วย วันนี้ผมมากับผู้เชี่ยวชาญอีกคนหนึ่งเรื่องขนมเลย เป็นยูทูบเบอร์ดังครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนอะ
ไปแล้วเลยสวัสดีคร
ไปทายหนึ่ง อั่า
บ ขันตินะครับผมมา
ขันตินี่คือเป็นช่องที่เกี่ยวกับการกินขนมแปลกๆเอา
ใช่ครับผมก็คือกินแบบว่ากินบ้านกินรถยนต์กินโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับกินกล้องกินมือถือกินนาฬิกา
อ่า เอ้ยใจเย็นๆ
หิวแล้วเริ่มหิวแล้ว
อันนี้ของจริง วันนี้เราจะไปกินบ้านกินเมืองกัน
กินถนนกินดินกินทรายอย่าเพิ่งมาแถวนี้ทำถนนอยู่ซ่อมอยู่อย่างเงี้ยประกาศ
กินกินถนนกินถนน ดูจากผู้เชี่ยวชาญ
โอ้
ด้านขนมเค้กแล้วเป็นไงครับรสชาติ
มีรถผ่านมาประมาณ สองพันแปดร้อย คัน
เดี๋ยวเราต้องปรับยังไงครับ
ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องปูพื้นก่อนด้วยเทปแรปครับมา
อ่า
ปึ๊บหน้านี้เลยครับเรียบร้อย
อ๋ออย่างนี้เลยปุ๊บจะได้หายใจไม่ออก
ทำให้ตึงนะครับอ่าอ่า
แล้วก็หายตาย ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ฝนตกครับปล่อยๆเราต้องทำไง
เราต้องใส่หมวก
อ๋อ
โอเคเหมือนไหม
เหมือนเหมือนเหมือน
นี่คืออะไร
เป็นคุกกี้แซนด์วิชแครกเกอร์ แล้วเราก็โรยอย่างนี้เลยใช่ไหม
โรยลงไปเลย
โอ้ อ่า
เห็นไหมพอตำเสร็จอะทุกคนมันก็จะแบบว่าแหลกเป็นแบบเหมือนดินนะครับผม อันนี้เป็นคุกกี้ที่ทุกคนกินมาตั้งแต่เด็กโรยเลย
เดี๋ยวผมอันนี้ไอ้
โว้
โอ้ย อุ้ย อุ้ย
อืม
มัน
เห็นคลุก
อ๋อเห็นคุกเหรอครับ
อืม
ขันติว่าวันนี้ทำออกมาจะเป็นไงอร่อยไหมครับ
อันอาจจะแบบไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่แต่เรามีแบบ signature ครับมาเลย
เฮ้ย
นี่ครับ ถ้าไม่อร่อยให้รู้ไปคือระดับขันติทำทั้งทีทุกคน
เฮ้ย อันนี้คืออะไรนะฮะผงชูรส
ไม่ใช่เขาเรียกผงนัว
ผงนัว
ยังไงก็อร่อยทุกคนจริงอร่อยเราไม่ใช่กิน
จริงเหรอ เอออร่อยอร่อยอยู่เหมือนกับว่าเป็นแครกเกอร์โรยเกลืออะไรเงี้ย
ใช่ปะเป็นอ่ะต่อไปนะครับวิปครีมครับ
เออ อ๋อครีม
อ่ะเริ่มนี่นะครับทุกคนไป
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะต้องทำการเอาแป้งมาใส่ ปึ๊บ
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวรถจะเหยียบได้เลยใช่ไหมครับ
ฮะได้รถได้เหยียบได้แต่ผลจะเป็นยังไงรอดูทุกคน
อ่ารอดูตอนท้ายนะครับ
ดูคลิปนี้ให้จบ แป้งฟองดองนะครับ มันจะเป็นแป้งน้ำตาลปั้น
โอ้โห
โอ้ และเรา
เฮ้ยหอมหอมแป๊บนึงหอม
อร่อยอร่อยนะ
กินได้ไหมลองชิมหน่อย
กินได้
เฮ้ยหอมหวาน
อร่อย มาเริ่ม นี่ครับนวดให้เรียบ จะว่าไปเอาจริงรถเหยียบได้อยู่นะแข็งอยู่นะ
เออแข็งแข็งแข็ง
ทีนี้บอกว่าอุ้ยสีมันเด่นไม่เห็นเหมือนเลยใจเย็นนะทุกคนคนดูดูคลิปให้จบก่อนจะคอมเมนต์นะครับ มาโอ้ ต้องตำ
คุกกี้สีน้ำตาลครับเอาไว้แทนอะไร
ฮะเอาไว้แทนดินเป็นแบบดินข้างบนเป็นแบบเขาเรียกว่าเกล็ดหินข้างบนนะหมดวงเลยครับ
ดินใช่ไหม โอเคเทในครกเลยครับ
พอครับ ขอโทษนะกินข้าวเช้ากันมาจริงเหรอ คือมันอะไรร่วงมันกินหมดเลย เท
นะครับ
โอ้ต่อดำทำต่อเลยมาใส่มาใส่มาอีกใช่เทหมดเลย
เดี๋ยวนะ
ว้าวมาเลยลูกนกมาเลยลูกนกบัวลุมเลยลูกมาเทขนมปังให้นก เก็บเลย
เก็บไว้
ว้าวก็คืออันนี้ฉีด
สเปรย์ตางูครับฉีดแล้วเย็นแค่นั้นแหละ
เราจะต้องกินดินกินทรายใช่ไหมนี่ดินนี่ทรายดำเอามือมาแบมือมานี่ครับ นี่คือทรายครับ
อุ้ยเหมือนเลยนะเนี่ย
โรยทรายครับ
อุ้ยกลิ่นเหมือนลาบเลย ข้าวคั่วใช่ไหม
<laughs> มันคือข้าวคั่วนะครับทุกคน
อ๋อแต่นี้
และมันคือสีเรียกว่าทรายกินได้
คือกินได้นะ
เฮ้ยเราดูอะสีเหมือนแบบโปรยทรายจริงๆเลยนะครับเหมือนเราจะทำการปิดให้เหมือนที่สุดด้วยการใช้นี่เลย
เฮ้ยมัน คืออะไรครับ
สีดำพระเอกของเรานะครับนั่นคือผงกาบมะพร้าวเผาไหมอุ้ยได้โอเค
เฮ้ยมัน มันคืออะไรนะครับมันคือผงกาบมะพร้าวเผา
ใช่ครับ
ก็คือกินได้
กินได้กินไหมล่ะ
เขาเอาไว้ทำอะไรครับปกติอันเนี้ย
เขาเอาไว้ใส่ในที่กรองน้ำครับ
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่เขาบอกว่าไม่รู้เขาบอกว่ากินได้อะ โอ้โห และรองเท้าขาวด้วยพ่อคุณ
เดี๋ยวต้องไป
ใส่มาไม่ดูการทำงานเลย ดูดิเนียนมากเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวติดตากินให้ดูนะตรงนี้นะ
สังเกตดูว่า มันจะเนียนมากตรงเนี้ย เนี่ยไม่เชื่อผมหยิบให้กินให้ดู
เฮ้ยไม่ใช่ครับคนละจุดคนละจุดจุดนี้นี่
ไม่ใช่ นี่นะครับ มองจากมุมไกลนี่คือ ไม่รู้นะว่าเป็นเค้กอ่ะ
เออก็ดูเหมือนแบบ
ดูแบบเป็นแบบ
ซ่อมถนนลาดปกติ
เฮ้ย ยางมะตอยอะไรอย่างงี้
อืม
หรือเปล่า นี่กินได้หมดเลยทุกอย่าง
อันนี้ อันนี้คือเราโดนเวนอมเข้าสิงหรืออะไรทำไมสภาพมือสภาพปากพวกเราคือเริ่มแล้วนี่
อ๋อ
อันนี้เป็นเทียนพิเศษครับ
อันนี้อวยพรให้ใครครับที่คนที่กินบ้านกินเมืองหรือเปล่า
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ติดมาเยอะมาว้า
โอ้ย
แค่นี้ครับ
อ๋อ
นี่ใช่มันมันเป็นเทียนแบบว่าน่ารักว้า
มันเด้งมันเด้ง อ๋อมันเด้ง โอ้ย
แค่นี้
จะหนีกันเลยเมื่อกี้
เรามาร้อง Happy Birthday กันดีกว่ามา โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ สวยนะอุ้ยน่ากินนะ
เฮ้ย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 โอ้โหมาเป็นชั้นเลยอะ
เออมันเป็นเลโยน่ากินมากๆอืมอืมอร่อยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวขอว่างนะครับ
เฮ้ยชั้นในมาแล้วมาแล้วมาแล้วเนอะ
ส้มๆอ่ะ
อืมอืม นี่เราต้องกินให้หมดตอนนี้นะถ้าไม่หมดห้ามออกไปจากตรงไหนต้องกินให้หมดในนี้
อ่า จับอ่า
ถ้าไม่งั้นห้ามปิดคลิป
อืม
ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> หุยมาแล้ว นี่บอกเลยว่าผงฉ่ำเลยตรงนั้นอะ
อุ้ย อันนี้เป็นข้างในเป็นแครกเกอร์แบบตักขึ้นมาแบบ
ใช่ เออ
นี่ถ้าใครเดินผ่านไปผ่านมามากินได้นะเนี่ย
อืม
หยิบขึ้นมาอย่างนี้กินได้เลย อันนี้ก็กินได้จริงเดี๋ยวเลียให้ดูนะครับ
โอ้โหเลียถนนแก
อืม อร่อยอร่อย
อืมรู้เรื่อง หมอครับเนี่ยแหละเหตุผลที่ผมเข้าโรงพยาบาลวันนี้ครับ
อืม เดี๋ยวเย็นนี้ไปด้วยกันเลยนะโรงพยาบาลตอนนี้
เออเรียบร้อยสี่ธันยานะ
อ่างบประมาณที่เราทำทั้งหมดนี้เท่าไหร่ครับ
สองพันบาทครับ
จริงเหรออุ้ยนี่ถูกถูกกว่าไอ้คลิปมาม่าผมอีกนะ
ใช่เยอะไหม อ้าว
มาม่าขนมปัง
มาม่าคุณหลุมเท่าอุกกาบาตขนาดนั้น
จริงๆนะถ้าแบบรัฐบาลเราเนี่ย
อืม
ทำถนนด้วยสิ่งเนี้ยแล้วให้ขันติไปเป็นที่ปรึกษา เราก็จะมีถนนที่นกถ้าแบบนกหิวกินได้ด้วย
มากินได้คนหิว
ถ้าคนหิว
คนไม่มีอะไรกิน
แบบไม่มีจริงๆ
ก็มากินถนนเออ
กินได้แล้วก็แข็งแรงเดี๋ยวผมเหยียบให้ดูนี่เหยียบได้เลย
โห
โดดได้โดดได้
เออเห็นปะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อ่ะ
ก็ก็ยังอยู่ ก็ยังอยู่ไม่แตกแบบบึกขึ้นมาด้วยแข่ง
ยังอยู่ยังอยู่ ถือว่าออกแบบได้ดีนะครับเนี่ยอันนี้จบอะไรมาครับ
อาเตี๋ยเหรอจบบัญชีครับ
อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวตอนท้ายเราจะเอารถไปเหยียบกันนะครับ
มันต้องอยู่มันต้องอยู่มันต้องอยู่
อ่าจริงๆคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะ
ใช่ครับห้ามไปทำตามถนนจริงๆกินไม่ได้คือแบบเกิดมาปุ๊บเราก็รู้ตั้งแต่เกิดอยู่แล้วว่าถนนจริงๆกินไม่ได้อันนี้คือที่เราทำมาเนี่ยเพราะเราทำมาจากขนมนะก็เห็นรองเท้าเปื้อนแบบนี้นะครับไม่ต้องห่วงเพราะเราจะไปกินรองเท้ากันต่อที่ช่องขันติอย่าลืมไปดูนะครับรองเท้ากินได้ช่องขันติคือแบบกัดรองเท้าอะแกกินไปเลยอะฝากกดไลค์คลิปนี้เยอะๆด้วย
อ่า อ่า อ่าเออใช่ไหม เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับรถเหยียบ
ไป
ได้นะครับรอบนี้ใช่
ไปเลยว้า
เฮ้ย
ว้า ว้า
เฮ้ย
บอกแล้ว
เฮ้ย
บอกแล้วอันที่สอง
ได้ได้
ไวบอ
เอ้ยได้ว่ะ
ล
นี่นะครับยังได้อยู่นะ
ไม่ได้ เฮ้ย
ยังแบบ
ได้
ยังอยู่นะ
แน่นด้วยแน่นกว่าเดิมด้วย ไป
เอ้ยเอ้ยสบายสบาย สบายสบาย
มา
เอ้ย
นิ่งนิ่งสงบสงบ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เลิศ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 
นี่ คือขนาดรถบรรทุกนะเนี่ย
เออ
อันนี้ขนาดเป็นรถบรรทุกของนะครับ
ใช้ได้จริง โอเคเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดกัน
โอเค